เรียกได้ว่าเอเชียช็อกกันเลยทีเดียวครับ ล่าสุดการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชีย เด็กไทย สิบเก้า ปีอย่างน้องออมทรัพย์ก็ตบกระหน่ำรุ่นใหญ่ยังยอมครับ ทีมจากฮ่องกงก็ถึงกับต้องยอมคารวะเลย เด็กไทยวัย สิบเก้า ปีของเราโดดเด่นอะไรขนาดนี้ครับ และอีกแมตช์หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็เป็นแมตช์ของ แอล พี บี นินบิงของตู้เย็นครับ ลงดวลเดือดเจอกับ เอ็น อี ซี Red Rocket ของอัชราพรที่ไม่มีชื่อในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้ครับ แต่ว่า เอ็น อี ซี ก็ทำให้เห็นแล้วว่าเจอของจริงเป็นยังไง ถึงแม้ตู้เย็นจะทำแต้มได้เยอะครับ แต่สุดท้ายเจอแชมป์ลีกจากญี่ปุ่นก็ตบกระเด็นกระดอนครับ เอาชนะไป สามต่อศูนย์ และสิ่งที่ทึ่งไปกว่านั้นก็คือคอมเมนต์ครับ เรียกว่าคอมเมนต์ที่พูดถึงทั้งตู้เย็นและก็น้องออมทรัพย์เนี่ยไปคนละทิศคนละทางเลย น้องออมทรัพย์ได้รับเสียงชื่นชมมากครับ แต่ตู้เย็นก็ยังมีข้อกังขาอยู่ เพราะตบหนักตบแรงเหลือเกินครับ ตบแต่ละทีผู้เล่นญี่ปุ่นยังหงายท้องหงายไส้นะครับ ตู้เย็นก็มีข้อกังขาเกิดขึ้นมา ซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ที่แต่ละชาติเนี่ยก็ส่งตัวแทนส่งแชมป์ลีกมาแข่งขันนะครับ อย่างแชมป์ลีกคาซัคสถานเนี่ยก็ส่งแชมป์มา แชมป์ลีกไทยก็มีครับ แชมป์ลีกเวียดนาม แชมป์ลีกอิหร่านแชมป์ลีกญี่ปุ่นก็เข้าร่วมการแข่งขันเช่นเดียวกัน โดยวันนี้ครับมีการแข่งขันทั้งหมด สี่ คู่ประกอบไปด้วยกวนิส วีซี ครับแชมป์ลีกคาซัคสถานเจอกับดึกซางรองแชมป์ลีกของเวียดนาม ซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยก็เป็นฝั่งแชมป์ลีกคาซัคสถานครับเอาชนะไปแบบขาดยับเลย สามต่อศูนย์ เซตส่วนอีกคู่หนึ่งครับก็เป็นไซปาจากอิหร่านสกายไรเซอร์ตัวแทนจากฟิลิปปินส์ครับก็เป็นสกายไรเซอร์ครับที่เอาชนะไป สามต่อหนึ่ง และอีกสองคู่สุดท้ายครับเป็นสองคู่ที่ดุเดือดและก็น่าดูมาก คู่แรกเนี่ยเป็น เอ็น ซี Red Rocket แชมป์ลีกจากญี่ปุ่นครับต้นสกัดของอัชราพรคงยศต้องโคจรมาพบกับแชมป์ลีกของเวียดนาม แอล พี บี นินบิงครับที่มีหัวหน้าตู้เย็นรับบทโหดในการเล่นแมตช์นี้ครับรวมถึงมีน้องเฟิร์นวริศราของเราด้วยครับที่เป็นตัวต่างชาติเป็นคนเดียวของนินบิงที่ถูกส่งชื่อมาแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับอันนี้ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาแล้วก็เป็นความสามารถของน้องล้วนๆเลยครับตัวต่างชาติคนเดียวของทีมแชมป์ลีกเวียดนามก็คือน้องเฟิร์นวริศราผู้เล่นวัย สิบเก้า ปีของเรานั่นเองครับเพิ่งวัย สิบเก้า สำหรับ แอล พี บี นินบิงครับโดยเกมเนี่ยก็จบไปที่ เอ็น ซี Rocket ครับเอาชนะไป สามต่อศูนย์ แบบที่ว่าทีมของตู้เย็นเนี่ยแทบจะสู้ไม่ได้เลยครับถึงแม้จะสู้ได้เนี่ยก็เป็นตู้เย็นเพียงคนเดียวที่เกมนี้เขากดไป ยี่สิบสี่ คะแนนครับโดยเซตแรกเนี่ย เอ็น ซี Red Rocket ยังทำได้ดีกว่าครับมีการเล่นหลากหลายเกมรุกคมเกมรุก First Attack เนี่ยจังหวะเดียวได้แต้มเลยแล้วก็มีสลับสับเปลี่ยนอยู่ตลอดนะครับทำให้ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ในเซตแรกขาดจริงๆนะครับแล้วอีกเซตที่สองเนี่ยก็เป็น เอ็น ซี Red Rocket ครับเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ อีกเซตที่สามครับก็ยังเป็น เอ ซี Red Rocket ครับชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด โดยที่เกมนี้ไม่มีอัชราพรคงยศลงเล่นนะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมร่วมเข้าแคมป์กับทีมเลยครับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียก็เลยยังไม่มีรายชื่อนะครับโดยผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ครับมันเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องยกให้ตู้เย็นแหละทำไป ยี่สิบสี่ แต้มคนเดียวครับเซตแรกเนี่ยเจ้าตัวทำไป ห้า คะแนนนะเซตสองก็ทำไป แปด เซตสามทำไป สิบเอ็ด คะแนนครับส่วนน้องเฟิร์นวริศราของเราก็ทำไป หก คะแนนนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยตู้เย็นสร้างความแตกต่างมากๆครับที่บอกว่าสร้างความแตกต่างเนี่ยคือมันเหมือนแรงผู้หญิงกับผู้ชายจริงๆครับผิดกันเยอะมากตู้เย็นตีแต่ละจังหวะตบแต่ละจังหวะเนี่ยโอ้โหเกมรับของญี่ปุ่นเนี่ยก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับรับแต่ละจังหวะยากมากๆส่วนฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นวาดะครับทำไป สิบสี่ คะแนนและก็ซาโตะทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับช่วยให้ เอ็น เอ ซี Red Rocket ถล่ม แอล พี วี นินบิงไป สามต่อศูนย์ เซตครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นตัวแทนจากไทยเราก็คือสโมสรนครราชสีมาคิวมินซีเกมนี้ก็เจอกับควายชิงครับตัวแทนจากฮ่องกงซึ่งก่อนเริ่มเกมเนี่ยโคราชเป็นต่อเยอะกว่ามากครับและก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนครราชสีมาครับจบเกมเอาชนะควายชิงไป สามต่อศูนย์ เซตเซตแรกเนี่ยชนะไป ยี่สิบห้า สิบหก เซตสอง ยี่สิบห้า สิบแปด เซตสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ครับแล้วเกมนี้ทำเอเชียอึ้งกันเลยทีเดียวครับเพราะผู้เล่นไทยวัย สิบเก้า ปีของเราพังอาจเป็นผู้เล่นทำแต้มสูงสุดนะครับซึ่งนั่นก็คือประพัชยาพลคำครับหรือว่าน้องออมทรัพย์ที่ฟาดแต่ละจังหวะจุกๆเลยครับทำไปคนเดียว สิบห้า คะแนนเซตแรกเนี่ยน้องทำไป หก คะแนนครับเซตสอง หก คะแนนเซตสาม สาม คะแนนสำหรับน้องประพัชยานะครับอีกคนนึงก็เป็นศศิภาพรที่ทำไป ห้า คะแนนซึ่งเกมนี้อนุมาก็ไม่ถูกส่งลงสนามนะครับก็ให้โอกาสน้องๆได้วาดลวดลายโชว์ฝีไม้ลายมือครับซึ่งน้องประพัชยาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ผมมองตั้งแต่เล่นทีมชาติในชุดเยาวชนแล้วนะครับตั้งแต่เล่น สิบเก้า ปีเล่น ยี่สิบ ปีจนถึงได้ ยี่สิบเอ็ด ปีครับน้องประพัชยาก็ยังทำได้ดีแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยมือซ้ายของเขาครับอันตรายมากๆตีหนักตีแรงแล้วการตีเนี่ยคือมี speed ในการตีนะครับทำให้บล็อกหน้าเน็ตเนี่ยตามไม่ทันกับจังหวะของน้องประพัชยาครับต้องบอกว่าน้องคนนี้มีจุดเด่นและก็มีพรสวรรค์ในตัวครับเทคนิคการเล่นเนี่ยเหมาะสำหรับชุดใหญ่เราจริงๆครับเพราะตอนนี้ตัวตีหัวเสาของเราหรือว่าตัวตีบีหลังก็ยังมีน้อยอยู่ครับนอกจากพิมพิชยาเอ่ยชาโจเนยอัจฉราพรเอ่ยก็ยังหายากซึ่งน้องประพัชยาพลคำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของทีมชาติไทยเราชุดใหญ่ในอนาคตด้วยและก็ยังมีน้องพัชราพรครับที่ทำไป สิบสี่ คะแนนในเกมนี้ส่วนควายชิงเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับว่าสู้เรายากครับมันก็เลยทำให้กรุ๊ป A ครับนครราชสีมายังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับแข่งหนึ่งชนะหนึ่งตามมาด้วยคาซัคสถานแชมป์ลีกของเขานะครับก็แข่งหนึ่งชนะหนึ่งเช่นเดียวกันส่วนดิกซางของเวียดนามเนี่ยยังมีศูนย์และก็ควายชิงจากฮ่องกงก็ยังมีศูนย์ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็น เอ็น ซี Red Rocket ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในตอนนี้ตามมาด้วย Sky Riser ครับตัวแทนจากฟิลิปปินส์ก็ แข่งหนึ่งชนะหนึ่งเช่นเดียวกัน แอล พี วี นินบิงของตู้เย็นตอนนี้ก็ยังจมบ๊วยของกลุ่มอยู่โดยหลังจบเกมคู่ของนครราชสีมาคิวมีซีพบกับควายชิงนั้นเรียกว่าเอเชียให้การยอมรับน้องปภัชยามากๆนะครับคือมีเสียงที่ชมกันเยอะเลยดาวรุ่งของเราเนี่ยทำไมถึงพัฒนาได้ไกลขนาดนี้ครับมายืนเป็นตัวหลักของสโมสรแล้วเจอกับทีมรุ่นใหญ่ของฮ่องกงเนี่ยก็ยังเอาชนะมาแบบขาลอยแล้วก็เล่นได้อย่างโดดเด่นหรืออีกคอมเมนต์หนึ่งเขาก็บอกว่าเขาเคยเห็นนะปภัชยาในการเล่นกับเยาวชนของไทยแต่ไม่คิดว่าเขาจะโดดเด่นขนาดนี้พอเจอกับรุ่นใหญ่เล่นกับสโมสรเนี่ยเขายืนเป็นตัวหลักได้เลยครับหรืออีกคอมเมนต์หนึ่งก็ยังบอกว่าทำไมเด็กไทยพวกนี้ถึงสุดยอดจริงๆครับตบกระหน่ำแบบไม่ยั้งมือก็เลยอยากที่จะพัฒนาเยาวชนเหมือนไทยบ้างครับหรืออีกคอมเมนต์หนึ่งจากเอเชียครับเขาก็ยังบอกว่าทำไมทีมนครราชสีมาคิวมีซีถึงกล้าส่งผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งลงมาเล่นในเกมนี้ครับทั้งที่เป็นแมตช์สำคัญเกมเปิดตัวเกมแรกด้วยเจอกับควายชิงเนี่ยเขาก็ไม่ได้อ่อนเลยครับตัวแทนจากฮ่องกงแต่ว่าชื่อชั้นเราก็ยังดีกว่าคอมเมนต์นี้ก็ยังสงสัยนะครับว่าทำไมเราถึงยังกล้าที่จะส่งดาวรุ่งลงมานะครับซึ่งดาวรุ่งของเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับแต่ละคนน้องปภัชยาพลคำคนนี้ผมเองก็ชอบตั้งแต่ชุดเยาวชนเลยครับน้องมีเทคนิคการเล่นที่เหมือนจะ firm กว่าผู้เล่นคนอื่นอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับสไตล์การเล่นเนี่ยคล้ายกับอัชราพรแต่เป็นมือซ้ายแล้วมันทำให้สามารถสร้างจุดเปลี่ยนสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เลยเมื่อเล่นมือซ้ายนะครับเกมรับของคู่แข่งเนี่ยก็ตามรับยากแหละเดี๋ยวโยกไปซ้ายทีขวาทีเนี่ยโอ้โหจะบล็อกฝั่งไหนก็เหมือนไม่คุ้นชินนะครับสำหรับมือซ้ายของเราเป็นคนเดียวด้วยนะถ้าเกิดว่าเล่นชุดใหญ่แล้วเล่นมือซ้ายเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่สร้างจุดเปลี่ยนสำคัญแน่ๆนะครับส่วนอีกฝั่งฝั่งหนึ่งครับหลังจากที่ เอ็น ซี Red Rocket เอาชนะ แอล พี วี นินบิงของตู้เย็นไปเนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่าทำไมตู้เย็นถึงทำคะแนนได้เยอะเหลือเกินครับคนเดียวตบไป ยี่สิบสี่ คะแนนทั้งที่แต้มก็ไม่ได้เยอะเลยนะแต่ว่าเหมือนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยคิดอะไรไม่ออกยกให้ตู้เย็นอย่างเดียวเลยครับแต่พอยกให้ตู้เย็นหลายครั้งเข้าเนี่ยบางทีโดนติดบล็อกโดนบล็อกสามคนนะครับญี่ปุ่นถึงกับบล็อกสามคนนะครับถึงจะเอาตู้เย็นอยู่ตอนนี้เนี่ยแฟนญี่ปุ่นก็ออกมาสงสัยแล้วครับว่าทำไมตู้เย็นถึงตีแรงตบแรงขนาดนี้ครับก่อนหน้านี้ก็มีคาซัคสถานที่เจอพิษตู้เย็นเข้าไปก็ออกมาโวยกันใหญ่ว่าตรวจเพศเถอะแล้วครั้งนี้ญี่ปุ่นมีสงสัยแต่ยังไม่ได้มีโวยนะครับสงสัยว่าทำไมผู้เล่นหมายเลขสิบของ เอ พี วี นินบิงถึงแรงขนาดนี้ครับตีหนักตีแรงเกมรับของญี่ปุ่นเนี่ยหงายท้องหงายไส้เลยครับต้องขอโทษขอโพยกันบ่อยครั้งสำหรับการตีของตู้เย็นหรืออีกบางเม้นต์ครับเขาก็บอกว่าโปรดทำการตรวจเพศให้กระจ่างเถอะว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยทำไมเขาถึงตีหนักตีแรงแบบนี้เราเคยมีบทเรียนมาแล้วกับการแข่งขันโอลิมปิกมวยสากลของประเภทหญิงโอ้โหอันนั้นยิ่งโหดครับสำหรับมวยสากลถ้ายังจำได้ครับคาลิฟโอ้โหคาลิฟเนี่ยเป็นเพศหญิงที่มีโครโมโซมเพศชายเยอะมากแล้วต่อยแต่ละที่เนี่ยโอ้โห รับแรงหมัดไม่ได้เลยครับกับเพชรหญิงธรรมดาส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเป็นแฟนเวียดนามที่พูดถึงตู้เย็นนะเขาบอกว่าตู้เย็นเนี่ยทำไมถึงทำคะแนนได้อย่างน่าทึ่งมากตอนนี้ฉันรักเธอจริงๆแต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งทั้งที่ตู้เย็นทำแต้มได้เยอะแต่ทำไมเราถึงแพ้แม่อันนี้ก็ยังอยากชนะนะครับถ้าเกิดอยากชนะเนี่ยมันเรื่องยากมากนะครับเพราะว่าแชมป์จากญี่ปุ่นเนี่ยอย่าง เอ็น ซี Red Rocket เขาไม่ได้จับฉลากมาครับเขาเล่นมาทั้งฤดูกาลฟอร์มคงเส้นคงวาอาจจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่มีโคกะร่วมทีมครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับถึงแม้ว่าจะขาดโคกะจะขาดอัชราพรแต่วิธีการเล่นก็ยังเหมือนเดิมครับรับดีรุกเด่นโดยเฉพาะวาดากับซาโตนเนี่ยที่ช่วยกันทำแต้มจนสามารถถล่มต้นสกัดของตู้เย็นได้แบบขาดลอยสามต่อศูนย์เซตเลยนี่ถือว่าทีมแชมป์เจอทีมแชมป์ครับแชมป์จากญี่ปุ่นเจอกับทีมแชมป์ของเวียดนามยังขาดลอยขนาดนี้ครับโดยการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยน่าดูอย่างหนึ่งคือทีมแชมป์มาเจอกันแล้วทีมไหนชนะเนี่ยได้รับโควต้าเล่นชิงแชมป์สโมสรโลกเลยและโปรแกรมต่อไปครับในวันพรุ่งนี้จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเลยเป็นคู่ของ เอ ซี Red Rocket ครับเจอกับไซปาคลับทีมแชมป์ลีกของอิหร่านและก็เวลา สิบสามนาฬิกาครับทีม แอล พี วี นินบิงของตู้เย็นกับน้องเฟิร์นวิสรานั้นเจอกับสกายไรเซอร์ตัวแทนจากฟิลิปปินส์ครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเวลา สี่โมงเย็นก็เป็นนครราชสีมาคิวมินซีเจอกับกัวนิส วี ซี แชมป์ลีกคาซัคสถานและคู่สุดท้ายเวลา สิบเก้านาฬิกาควายชิงครับตัวแทนจากฮ่องกงพบกับดิกซางรองแชมป์ลีกจากเวียดนามยังไงก็รอติดตามกันได้ครับส่วนแอดเองก็จะมาอัปเดตเรื่องราวหลังเกมแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับแต่ที่แน่ๆเด็กไทยวัยสิบเก้าปีพาทีมโด่งดังถึงเอเชียแล้วก็ต้องยกความดีความชอบให้กับโค้ชและความสามารถของน้องด้วยที่เล่นเหนือกว่าอายุจริงๆครับยังไงก็รอตามกันต่อในแมตช์หน้านี่ขนาดออนุมายังไม่ลงสนามเองนะครับถ้าเกิดลงสนามมาจะโหดขนาดไหนสำหรับโคราชน่าดูน่าชมกันเลยทีเดียวและในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คิดอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย